ຂໍກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ FC ທຸກໆທ່ານ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບດູຮັບຊົມຊ່ອງຂອງแม่ต้าเนาะ สวัสดี สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคน มื้อนี้มาทำบุญนำแม่ใหญ่นวล มื้อนี้มาตักบาตรอยู่เฮือนบ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย แล้วกะขอเชิญชวนพี่ป้าน้าอาสุผู้สุคน FC ทุกๆท่าน ที่เข้ามาฮับชมฮับดูเนาะ มาใส่บาตรทำบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้
อ เอา มีหมาก นี่หมากเกี้ยงนี่เนาะ
ถ้าผู้ใดบ่ได้มากะ แม่ต้ากะ
เอา พี่น้องมาเด้อ
เผื่อเด้อพี่น้อง
เนาะ นั่นกำลังหลั่งมาอีกก็มี
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคน FC ทุกๆท่าน อย่าลืมเข้ามาฮับดูฮับชม แล้วกะมาเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย กำลังกะเกียมสิใส่บาตรแล้วมื้อนี้พี่น้อง มื้อสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเอ้ย สุด มื้อนี้สิใส่บาตรแล้ว
ฮัลโหล สงสัยมันจะให้กำไว้ เนาะ ถือว่านะ สายสมอนเนาะ พร้อมด้วยครอบครัว กองบุญหนึ่งกอง กะเฮ็ดนำแม่นก
มาทำบุญทำทานนำกันพี่น้อง ตักบาตรหยาดน้ำให้ฮอดให้ถึงดวงวิญญาณของแม่ใหญ่นวลเฮา ที่ล่วงลับจากเฮาไปแล้ว แต่ว่าไปแต่ร่างกายพี่น้องเอ้ย กำลังกะเกียม เอ้า ลูกหกมาอีก หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย ไปเกียมอันแนวใส่บาตรให้แม่ลูกหกก่อนพี่น้อง น้องเอ้ย เริ่มใส่บาตรกันแล้วพี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล ใส่บาตรเลยเด้อ เนาะ ทั้งลูกทั้งหลานศรัทธาเฮาเนาะ พากันมาใส่บาตรให้มันแล้ว จั่งค่อยฮอมของทานเนาะ
รอบนี้รอบครอบครัวเพิ่นพี่น้อง ลูกเขาก่อน สบายดีพี่น้อง สาระคืออวยมาทางนี้ ก็จะเหลื่อมตา
ฮัลโหล
นะ <laughs> ใส่ตัวต่าง ตะนะ
ฮัลโหล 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 หนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล
คิดว่าล่างใส่บ่ได้ มันบ่สมบูรณ์ ต้องไปซ่อมใหม่อีก
แม่น้องเทนมานี่เพิ่นใส่กระซ้ำ
เอาผ้าไปใส่ผูกไว้
เอาไปใส่
คนยังเต็ม
สบายดีพี่น้อง
เอาแต่มุมเดียวนี่บ่
หัวหน้าก็มาถ่ายซุมเฮาอันถ่ายคลิปอยู่อะ
ของป่า
คนเต็มเลย
ไผอ่ะ เจ้าจะไปใส่บาตรบ่ เจ้าถือของไผ เอามา ของประเทศ ได้ไป ไปใส่ก่อนได้ ได้ เขาเจ้ายังใส่อยู่ ให้ผู้เฒ่าเขาเจ้าใส่ก่อน
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นใส่ก่อน
เลย
ได้ใส่คู่คน
แม่น ลากท้ายก็ยังได้ใส่คือเก่า
แม่น ได้ใส่ คันใส่บ่ครบ
ให้เพิ่นบ่ แม่น เพิ่นก็บ่เก็บดอก คันเฮาบ่ใส่แล้ว
แนวมันเนาะ
แม่น
ใส่คู่คน
โอ้ย บ่าวดาวนี่เนาะ
บ่าวดาวอยู่หน้าบ่ บ่าวดาว
คนบักใหญ่มาอยู่ทางหน้า บ่าวดาว
คน
ถอยหลังก็จะ
ถอยหลังเลยท่านนี่เนาะ
บังอันทีวีหน่อยหนึ่ง
ทีวีหลายโพดจังบ่
หลายพี่น้อย
ฮัลโหล
บังทีวีหน่อยหนึ่ง
ฮัลโหล
มีไผอ่ะ เจ้าจะไปใส่บาตรบ่ เจ้าถือของไผ เอามา ของประเทศ ได้ไป ไปใส่ก่อนได้ ได้ เขาเจ้ายังใส่อยู่ ให้ผู้เฒ่าเขาเจ้าใส่ก่อนเลยแม่น
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นใส่ก่อนได้ใส่คู่คนแม่น
ลากท้ายก็ยังได้ใส่คือเก่าให้เพิ่นบ่
ได้ใส่ คันใส่บ่ครบแนวมันเนาะใส่คู่คนบ่าวดาวอยู่หน้าบ่
แม่น เพิ่นก็บ่เก็บดอก คันเฮาบ่ใส่แล้วแม่นโอ้ย บ่าวดาวนี่เนาะคนบักใหญ่มาอยู่ทางหน้า
บ่าวดาวคน
บ่าวดาวถอยหลังเลยท่านนี่เนาะ
ถอยหลังก็จะบังอันทีวีหน่อยหนึ่ง
ทีวีหลายโพดจังบ่
หลายพี่น้อย
ฮัลโหลฮัลโหล
บังทีวีหน่อยหนึ่งยัง
มี ບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍຊ່ອງກະໃຜກະຢາກຖ່າຍໃຫ້ປ້າລຸງດູປ້າລຸງຊົມເບິດນັ້ນແຫຼະເນາະ ບ່າວດາວ ແມ່ນ.
ແມ່ນ ເຕັມເລີຍເนาะ
ງ່າຍ.
ຍັງບໍ່ທັນເຄິ່ງເທົ່າໃດຜູ້ໃສ່
ໃຜກໍມາทำบุญนำก็ต้องมาใส่บาตรนำ มาทำบุญบ่ได้ใส่บาตรกะมันบ่แม่น
บ่แม่นใส่บาตร บ่แม่น
แม่น มันบ่สุดเด้
สุดแนวมันเด้
แหม แต่แม่ใหญ่เงิง
อันนี้ระวังบ่
สบายดีพี่น้อง อันนี้รถลงกันยาก
ยายจื้อนะ มองลงบ่ได้
โตนหมักติดดงนิดเดียว
มาหาว่าแม่ยายจื้อแนว <laughs> พี่น้อง
ไปหาป้า
<coughs> หมอลำม่วนพี่น้อง หมอลำเสียงใสลงฮ้านบ่ได้เดี๋ยวนี้
มานี่
ตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย ใส่บาตรก็ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้อง ยังก็บ่หลาย ลอตวีโก้ให้มาเนาะ บ่ว่าผู้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลพี่น้องก็มาใส่บาตรทำบุญนำกันพี่น้อง ไปไสนั่นน่ะบัด
เคยไปกลางคืน แล้วก็เพิ่นเห็นเพิ่นลงไปวางเพิ่นไปเอาเงิน เห็นนะ อ้าว ก็มันมีแต่เอื้อยอยู่นะ จ้ะ มันบ่มีไปหา แม่มันเป็นผู้ชาย จักเอื้อยจักน้อง มีแต่เก่งผู้เดียว
ຍັງບໍ່ແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ ຍັງບໍ່ແລ້ວ. ນ້ອງມິດກຳລັງຂຶ້ນໄປໃສ່ກັບສາວເອື້ອຍເພິ່ນ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ເມຍບ່າວໄກ່ນາງງາມມາເລີຍ.
ເຈົ້ານ້ຳຢາດໄດ້ບໍ່ມີຫາ
ເພິ່ນໄດ້ຜູ້ສາວງາມມານຳເນາະມື້ນີ້. <laughs> ໂສດໆ ວ່າຊັ້ນ ວ່າຢູ່ໃກ້ເມຍ. <laughs> ບ່າວໄກ່ນີ້ຢູ່ໃກ້ເມຍ ບໍ່ກ້າເວົ້າວ່າຢູ່ໃກ້ເມຍ ລະວ່າໂສດວ່າຊັ້ນ. <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນຍັງຫຼາຍ
ຍັງບໍ່ແລ້ວ ໂອ້ຍ ຍັງຫຼາຍເຕີບເດ້. ໂອ້ ປ້າປຸ້ງຫາກໍຊິເຂົ້າ.
ຍັງຫຼາຍ ຜູ້ນຳມື້ນັ້ນກໍຍັງເບິດ. ນີ້ແຖວນີ້ຍັງເບິດ.
ຮັລໂຫຼ
ເທດມັນໄປ.
ເອົາ ຖືວ່າປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ບັນດາຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຮົາ ກໍກຳລັງໃສ່ບາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາ. ເອົາ ຖືວ່າໃສ່ແຕ່ທາງພີ້ເດີ.
ເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນ ເຮົາກໍຈັ່ງຂຶ້ນນຳຫຼັງ.
ໃສ່ຢູ່ທາງ ທິດຕາເວັນອອກ ທຳອິດໂລດ.
ແມ່ນ
ລຽງລົງໄປເລື້ອຍໆ. ປັດໄຈນີ້ໃສ່ບາດເທິງເນາະ ຕໍ່ໄປກໍຖືວ່າເປັນຂະໜົມບໍ່ເນາະ ຕ່າງໆ. ເຂົ້ານະ ເອົາປັ້ນບັກໃຫຍ່ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າໃຫ້ໃສ່ໄດ້ຄູ່ບາດ. <laughs> ມີເຈັດບາດເດີ ແປເຖິງບາດສະຫວັນເນາະ. ຖືວ່າປັດໄຈທຳອິດດອກໄມ້ທູບທຽນ. ຖືວ່າເນາະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງພວກເຮົາກໍຖືວ່າ
ໃສ່ບາດກໍຍັງໃກ້ ຍັງຫຼາຍຄົນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກໍ
ເນາະ ຖືວ່າໄດ້ໃສ່ບາດຢາດນ້ຳ ແຕ່ລະທ່ານເນາະ. ຖືວ່າບັນດາຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງພວກເຮົາ ກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ປະແຫຼະພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ.
ຝາກກົດໄລກົດແຊ
ເອົາ ອັນນີ້ຖືວ່າມັນສະແດງເຖິງເນາະ ຄວາມສາມັກຄີ ຫຼືວ່ານ້ຳໃຈເນາະ ຖືວ່າໄດ້ມີ ຄືເຫັນຄຸນງາມ.